ไม่เสียดายใช้เงินเหมือนเศษกระดาษชีวิตหรู ดีเจมะตูม นั่ง first class ไปเช้าเย็นกลับ อูฟูขนาดนี้มีเกี่ยวกิจการเทาไหม มะตูมช่วงหนึ่งเจ้าตัวได้เล่าเหตุการณ์ในชีวิตว่าเคยใช้เงินวันละ3 ล้าน เหตุผลเพราะรวยในตอนนั้น เงินเหมือนหายนะในชีวิตเหมือนกัน ถ้าเกิดคุณหลง ถ้าใช้ไม่เป็น เข้าใจมาตลอดว่าพอมีเงินแล้วทุกอย่างมันต้องหรูหราหมด มะตูมเคยนั่งกดโทรศัพท์อยู่ที่เมืองไทย อุ๊ย รองเท้าออกใหม่สวยจังเลย เมืองไทยน่าจะยังไม่เข้า ก็เลยกดจอง First Class บินไปฝรั่งเศสเพื่อไปซื้อรองเท้า ซื้อรองเท้าเสร็จ บินกลับเลย ไม่ถึง 3 วัน สมมุติเข้าช็อปตั้งใจจะซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง แต่พนักงานไปบริการคนข้างๆเยอะมาก เหมือนเขาซื้อเยอะ เหมือนเป็นคนจีนอะคือเหมือนเอารองเท้ามาวางไว้แล้วเดินไปเลย ไม่ถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม ก็เลยรู้สึกได้สิ ก็เลยเรียก เฮ้เฮ้อยากลองไซส์ 44 โอเค ฉันเอาคู่นี้ แล้วก็เอาไซส์ 44 บนชั้นทั้งหมด แต่บางคู่มันต่างแค่โลโก้เอง เพื่อจะดึงพนักงานทุกคนให้มาอยู่ข้างๆ ไม่ให้อยู่กับคนนั้น มะตูมถึงบอกไงว่าพอมันถึงช่วงหนึ่งรวยไว มันจะใช้เงินแบบไม่ได้เห็นคุณค่าของมัน ตูมไม่เคยเห็นคุณค่าเงินมาครั้งหนึ่ง วันเกิดทุกปีไม่เคยต่ำกว่าครึ่งล้าน ไม่ใช่วันเดียว 4 ทุ่มถึงตีหนึ่ง ไม่กี่ชั่วโมงเอง พอวันหนึ่งที่มาอยู่ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากจะตบหน้าตัวเองมาก มึงทำไปทำไม มันอยู่ในจุดที่แบบอยากเป็นที่รักของสังคมจนใช้เงินผิดประเภท ประโคมทุกอย่างเพื่อให้คนมารวมๆที่จุดหนึ่ง เพื่อให้คนตะโกนใส่หูเราว่ารักนะเก่งมากๆ การที่คุณร่ำรวยและประสบความสำเร็จ แล้วซื้อของตอบแทนตัวเองจากความเหน็ดเหนื่อย อันนี้คือแรงบันดาลใจ แต่การที่คุณซื้อมาถมตัวเองก็คือควาย ตอนที่หลงๆพี่หอมยังเอาไม่อยู่เลย